รวบหนุ่มเลบานอนทำธุรกิจรถเช่า ถูกผลักดันแต่กลับเข้ามาก่อเหตุซ้ำบนเกาะพะงัน เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการท่องเที่ยวที่มีนโยบายปราบปรามกลุ่มชาวต่างชาติที่กระทำความผิดในพื้นที่ท่องเที่ยว จากนโยบายดังกล่าว พันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรสืบสวนท่องเที่ยว 5 กองกำกับการ 2 ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเข้าตรวจสอบและจับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ลักลอบทำธุรกิจที่ไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันจึงร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเกาะพะงัน ฝ่ายปกครองอำเภอเกาะพะงันเข้าตรวจสอบเป้าหมาย หลังจากได้รับร้องเรียนจากพลเมืองดีว่า มีชายชาวต่างชาติลักลอบประกอบอาชีพรถเช่าอย่างผิดกฎหมาย โดยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้ซุ่มบริเวณหน้าร้านชื่อคีคิง ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจากการสังเกตการณ์เจ้าหน้าที่พบนายจอห์นเอสโฟอายุ 46 ปี สัญชาติเลบานอนกำลังให้บริการลูกค้าหญิงชาวต่างชาติ ได้การสอนให้ขับขี่รถจักรยานยนต์ที่นักท่องเที่ยวรายนี้เช่ารถ จากนั้นนายจอห์นเอสโฟรับเงินค่าเช่าจากลูกค้า พร้อมทั้งเติมน้ำมัน และตรวจสภาพรถหลังจากตกลงเช่า เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มจึงเข้าแสดงตัวและขอตรวจสอบเอกสาร พบว่านายจอห์นเอสโฟถือหนังสือเดินทางประเภทวีซ่า TR 60แต่ไม่มีใบอนุญาตทำงานแต่อย่างใด นายจอห์นยอมรับว่าได้ติดต่อลูกค้าผ่านแอปพลิเคชัน WhatsApp โดยใช้ชื่อชอง และใช้ชื่อร้านคีคิง เพื่อให้บริการรถจักรยานยนต์เช่าในราคา 250 บาทถึง 350 บาทต่อวัน โดยลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวอิสราเอล การตรวจสอบประวัติของนายจอห์นเอสโฟพบว่ามีประวัติเคยถูกจับกุมในข้อหา เป็นบุคคลต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้ ขับรถส่งน้ำ เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2567 และได้ถูกผลักดันออกนอกราชอาณาจักร แต่ได้กลับเข้ามาใหม่ในฐานะนักท่องเที่ยว และลักลอบประกอบธุรกิจรถเช่าผิดกฎหมายซ้ำ เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่นายจอห์นเอสโฟในฐานความผิด เป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน และเป็นบุคคลต่างด้าวประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาต ประเภทรถเช่า ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์。